ทางสร้างอารมณ์ดีเฮาสีฮ้อนสีหนาวฝนตกกะยายิ้มตลอด <laughs> เอามาสาบน้องแล้วบ่
เอาอ่อนเลย
<laughs> สิได้บ่เนาะฮ้อนแต่ก้นไว้ <laughs> ฮ้อนแต่ก้นว่าซ้ายอยู่มันเก่าว่ะ นะเห็นบ่
เป็นยังอันออกทั้งทางนะบัดนี้
บ่บ่ได้ออก
นี่เขาเอิ้นว่าซ้อนนี่นะเป็นฮอน
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีการเบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ มาพี่เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อนน้องมีน้องไม้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้ก็สิ เบิ่งสร้างเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดใส่เลย เมื่อวานนี่สาบภายในเมื่อวานนี่ ฝนตกเลยยุติการสาบ สู่ข้าวหน่อยนึงเมื่อวานนี่เนาะ อ่าเมื่อนี้เลยมาสานต่อกันอีกเทื่อ ว่าสีฮอดขั้นตอนใดละพี่น้องเอ้ยเนาะออกมาสาบหลังบ้านเนี่ยบ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวสีแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ก็สิมากับเฮ็ดคลิป ตลอดบัดนี้พี่น้องเนาะสิ มาเรื่อยๆ ตะกี้ว่า ไปขาดๆเขินๆพี่น้องเอ้ยเนาะตะกี้มาบัดนี้ก็ สิมาลุย ลุยต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ต่อไป อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งทาง ทีมงานเพิ่นก่อนว่าเฮ็ดฮอดใส่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ โดย อ่ะ ปึ๊บมากล้องหลังบัดนี้โอ้ ฝนบ่ตกได้พี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้เมื่อวานนี้ว่าเป็นน้ำเบาสีมาว่ามาในฝนตกว่ะ วันนี้บ่แม่นได้บัดนี้ เป็นน้ำฝนมันสิตก <laughs> ลมพัดเย็นจ้วยจ้วยพี่น้องเนาะ กับตูบน้อยคอย คอยหักบ่นี่ <laughs> โอ้ เย็นจ้วยๆแท้เด้บรรยากาศนอนแท้สบายดีเด้อ
โอ้ยสำบายดีเด้อทางบ่
เลย
กำลังว่าสิไอ้ สิตัดคลิปลง
ตัดคลิปลง
โอ้ยมื้อนี้ฝนสิตกบ่มื้อนี้
ข่อยว่าบ่ตกดอกข่อยว่า เมื่อวานนี้ว่าเว้าข่อยว่าเป็นน้ำข่อยมาว่าฝนตกว่ะ
มาอยู่นี่
ลองมาอีกมื้อนี้บ่ตกบาดนี้
คือบ่ตกติ
<laughs> บ่เป็นน้ำข่อยได้สบาย
หักหักเย็นอยู่ได้ เย็นอยู่มันฝนตกบัดนี้อายดินมันบัดนี้
แม่น
อายดินมันขึ้นมา เออหาเห็ดเด้อมาแกง
จะมาเฮ็ดออกแล้วนี่เนาะ
ไปกินแกงเห็ดได้บ่แล้วกันเนาะ
อยากอยู่
กินแกงเห็ด
ใส่ผักอีตู่หอมเนาะ
แซ่บหลาย
สดด้วย โอ้มาเลยผู้นี้
แซ่บ
อืม เฮ็ดมานี่ยิ้มไปเปื่อยมาอยู่เนาะ <laughs> โอ้ <laughs> ยังบัดนี้สบายดี <laughs> เบิ่งไปเบิ่งทางสร้างก่อนเด้อบ่เห็นได้เห็นปอกๆแป๊กๆอยู่ <laughs> ทางสร้างอารมณ์ดีเฮาสีฮ้อนสีหนาวฝนตกก็อย่า ยิ้มตลอด <laughs> เอามาสาบน้องแล้วบ่ ลุยเบิดไปจักสอบแล้วมื้อนี้
มาเช้าห้าตอนแลง สอง
เช้านี่ฮะ แต่งโห เพื่อค่ำนี่ฮอดฮอดอยู่สิบเนาะ บ่ฮอดบ่ <laughs> เห็นว่าเอาอีกสองสอบว่ะ <laughs> สองสามสอบฮอดสิบอ่ะ โอ้ เสียงเพลงคักเถอะวะ มันก็บ่เมื่อยแล้วไอ้เนาะ <laughs> สะเพื่อนนำเปิดมีเพลงนำอันนี้
หาเลยนี่บ่มีแหละ
<laughs> หาอยู่ไสบ่มีได้แบบนี้ ยันแต่แดงจริงครึ่งนี่เนาะลงไปนี่ <laughs> ปาดโต จวดทางดังกันเอ้พี่น้องไอ้เนาะนี่ พี่เรียบร้อยข้างพี่ โอ้ พนักงานเสิร์ฟเนาะ <laughs> ทางในได้เอาเบิดได้บ่
ห้องน้ำ
มีแต่ห้องน้ำ
ตามพา ตามพาหน่อย
มื้อนี้น่าสิแล้วเนาะมื้อนี้ทรงนี่เนาะ
ที่แม่
บ่แล้วก็
ทำมันได้ที่ชาย
บ่แล้วก็เดี๋ยวเติบนึงแล้วคันบ่แล้วก็ คือว่าคันทรายบ่มาก็ <laughs> บ่แล้วไอ้เนาะ เอาแบบคนละแผนกเอานะเนาะอันนี้แผนกเสิร์ฟอันนี้ อันนั้นแผนกปรับปรุงอันไหน คน <laughs> อ่าทางนั้นไทย ปลูกมันเนี่ยจุยจุยจุยอยู่ทางไหน ฝนตกไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ เอออันนี้มันเจอน้ำวานเนี่ยฝนตกพี่น้องเอ้ย ไปหาดินถมอีก ถึงโมงเมื่อวานนี่ค่ำบ่วานนี่
เว้นอยู่ว่า
เว้นอยู่ ก็เดี๋ยวว่าจวดค่ำคือแต่เก่าฉันเนาะ
อ้าไปกับพ่อกับแม่กระปอบ
ไหนก็ขอบเรา ไหนก็บอก
เขาบอกว่าอันนี้
ไม้ข้องกระปอม
นี่ทำไมข้องกับพ่อบ่มี
นี่จะไม้ข้องใช่ปะจ๊ะ
มีได้ในนี้ในนี้
ทำไมล่ะ
ไปหาเราข้องกระปอมบ่ <laughs> เฮ้ยคักอยู่บ่
เพื่อนเฮาเพื่อนเฮางามบ่
ฮะ
เพื่อนเฮางามบ่
งามหั่นแหละให้มาอยู่นำแหน่เด้อ พอกายไปกายมาพอเลยโอ้ยไป
บอกที่นี่แล้ว
ฮะ
ฮะ
บอกที่นี่
เว้าดีแหมเนาะอย่าได้ยินเด้อนี่
เฮือนหลังนี้เขาก็มีน้ำใจผู้หนึ่งเลยติ
มันมี มันมีสามห้องเด้ ตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งของน้
ห้องน้ำบ่
โดย
ให้มานอนอยู่ห้องน้ำบ่
บอ
<laughs> อ้าวบ่
ให้ ให้น้องไม้เด้
บ่สีจะกลับค่ำดิมานอนอยู่ห้องน้ำข่อยก็ได้ดิมื้อเช้าจังเมื่อสิบ่
โดย
<laughs> ว่าบ่เห็นเนาะ อย่างน้อยก็นอนตูบใครก็ได้อย่างนอนห้องน้ำ
เอานะไปหาหยังมันเย็น
<laughs> จักหน่อยก็แล้วเด้อนี่ สาบอีกมื้อก็แล้วบ่จักคันทรายมา
ำเพลงเนี่ยเออเออ
เพิ่นห้องมาเต้นระวงไปแหละ
เพิ่นฮ้องมาเต้นนำวง แม่ไปตูดในงานดองพู้นบ่มีแนวกินกะ
โอ้ยหลายเด้
ย่าง
ตื่นยังเขาตื่นบ่เป็น
มีหลายเต้น
ย่างเข้าไปก็นั่งโต๊ะป๊อกก็เอามาเลย
เด้ นี่นี่นี่อยู่บ่อนทางอันนั้นเด้
เคยหูจักเจ้าได้นะ
อันนี้นะหา หา
<laughs>
เพื่อนจะอยู่แถวนี้แม่นบ่
ตามอันนี้กระแบกไปนี่เบื้องหัวรถ
ยินดีที่ได้รู้จักเด้อ
เฮาก็ตีสนิทเอาแล้วเนาะยามกินยามอยู่อะตีสนิทเอาเลย
เอ้ยพี่น้องเฮา
บัดอิ่มแล้วแล้วก็มินหยังอะนะ
บัดอิ่มแล้วก็โอ้ยว่ะ
ผมเบิ่งกันยามนี่มันเบิ่งยามใดเนาะ คนเฮานี่
<laughs> สาบเป็นอยู่บ่นี่คันเพิ่นให้สาบนี่
บ่เบิ่งค่อยยามค่อยหิวนี่เบิ่งยามใดอีก
บ่เป็น
บ่
พ่อผู้หน่วยเดียว ฮะ พ่อหน่วยเดียวตัก ตักออกตัก บ้านมันเบิ่งหน่วย เฮ้ย หน่วยนึงก็ตัวตักเลย
มันฮ้อนแดดบ่
อ่อนอยู่
ฮ้อนอยู่
สีทนได้
สีทนได้
โดย
แต่อ้ายทนบ่ได้นะอ้ายนี่ <laughs> สีซื่อได้ทนบ่ได้เด้นี่ สีซื่อ ฮ้อนนี่เขาห่ม
สีสีคนละสีกันสิ
คนละสี คันสีนี่ทนบ่ได้สีนี่
ขนาดบอสีเป็นสีคือกันเนาะ ยังทนบ่ได้
จังได๋ก็เป็นสีเมื่อยๆสีร้อนๆสีสิเป็นลมแล้วจังได๋ก็
เออแม่น <laughs>
<laughs>
ให้ทั้งหมดวิทยา
ใกล้แล้วจักหน่อยนี่ แหงนึงก็ชวดชวดชวด
สร้างสู้สู้ สร้างสู้สู้
ผู้ให้กำลังใจกะ
แขนอยู่บ่ขึ้น
ทางนี้นะมันแดดทางนั้นมันก็เออได้อยู่
จะชูบ่ชูย่อแขนจะชูบ่ขึ้น
<laughs> แขนกันจนลอยไปนั่น <laughs> คือว่าค่ำเติบไปเนาะ
จักโมงละ
เสียสามโมงเลย ถ้าคือว่านี่คักอยู่ดอกบดหากฝนตกวานนี่
เอาปูไปหิวเด้อ หอนซ้ายปะ
อืม อ่ะ ดอกนี่ก็จะว่าเบิดจักดอกนี่เนาะ
ยังได้อีกรอบหนึ่ง
อ้ายสิเบิดแต่เนาะนี่ เหลือหน่อยเดียว บ่ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่เด้นะตัวน่ะ กวดเอาเลย
หอนมาได้
เอาฮ้อน บ่แม่นฮ้อนแอวเด้ฮ้อนทราย
โอ้
<laughs>
เอาหอนใช่จ้ะ
ฮ้อนทรายบ่แม่นฮ้อนแอว <laughs> แม่นว่าฮ้อนบ่วะฮ้อนวะ ฮ้อนแต่แอววะบ่ฮ้อนทราย วะ
วิ่งเอวอ่อนๆเด้อ
<laughs> กวดคักกวดแน่บัดนี้เนาะ เอาสิเป็นอยู่บ่บัดนี้ พี่มาสิอยู่หมู่พี่ จกส่วนบ่ นี่เฮ็ดคือผู้สร้างเห็นบ่มือกวดโลด ฮะ
มามามาสิกวดมากวดกวดกวด ห่อนๆเออห่อนๆวะอ่อนๆเด้อ ชำดาดชิมดาด
สินดานเด้เอาจกนี่นะกวดเข้าเองไว้
นี่คือภาษา
นี่คือภาษา
โดย
โอ้ยเราเฮ็ดสองมือเฮ็ดรถเราเฮ็ดนะ <laughs> นี่เอาจกนี้ยังไว้จังไว้
นี่ได้แล้วได้แล้ว
กวดเข้ารถ
นี่เอาเอาได้แล้ว
อ่อนๆเอออ่อนๆเด้อ
เห็ดวิ่ง
ฮอนพี่ได้เวนฮอนชะบันเก่าได้
เอาอ่อนเลย
<laughs> สิได้บ่เนาะฮอนแต่ก้นไว้ <laughs> ฮอนแต่ก้นว่าซ้ายอยู่มันเก่าไว้
มาว่าสีเนี่ยมา
โอ้ตะกี้ ไอ้เพชรพอตะกี้จับคนละหูละ ซ้ายได้
เรียงคิวกันเอา
หือ คันฮอนนี่บ่ต้องใส่แอวฮอนนี่ใส่แต่มือ <laughs> ให้ซิดเอารู้ซิดออกเป็นอยู่บ่ เอ้า บ่ใส่ซิดคือผู้สร้างเพิ่นนี่
เอาสิเป็นไหนสิเอาสิคือสิขาวให้เด็กเยอะ
เด้ซิดแบบนี้เฮ็ดเป็นเลย
ห่านเห็นบอกอ๋อ
อ่า
เออ มามา
บ่ยากหรอก
เด้เด้อเด้เด้อ ค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอามาพี่อีกนี่
เอาเอาเอาข้างมานั่นกวดเอามันจังบ่คุ้งคีน
อืม นี่บ่
เออ
อ่า มาจำดีโอ้ย
ได้ละ
ไปเลยไปเลย
เอา คือคือคือสิลอยเขาเข้าลอยเขาแล้วบัดนี้ เครื่องมันซ่าบ่
คือมันซ่า
มันเปียกมันบ่ออกได้ตัวเปียกเนาะ
บ่หาตัวแห้งเนาะ
มีขี่ม้าแหงดิ
ขี่มาเฮาสิบัดนี้ โอ้ยเนาะแม่นจะว่าเหยียบบ่จังฮะแม่นบ่
บ่
ว่าเต็มตีนอยู่บ่จัง
มันหอด้วยนี่ ฮะ มันมันเปียกเลย
ก็ของเขา
อ่าเห็นบ่
เป็นยังอะไรออกทั้งทางนะบัดนี้
บ่บ่ได้ออก
นี่เขาเอิ้นว่าซ้อนนี่นะเป็นฮอน พอถามเราเอาหนังอะไร เราเอาวัน ตัวแหง
เอ้ยพอได้พอได้บัดนี้ อ่ะสิน้อง
เราต้องซิดแบบนี้
ไอ้เบิ่งดูได้อยู่บ่
เอา
เอา เอา
เอาบ่แม่นบ่แม่น
เอาเฮ็ด เออ
หมอบิ้งมาเลย
พอแล้วพอแล้วมอนแดดบ่
โอ้ฮอนแดด <laughs> มาเร็วบิ้ง อีกอีกอีกก้อนนึง
มาแน่เห็นว่ากระดาษกินผู้เดียวหรอ
เอาไว้
ต้องได้ตื่มอีกครับบอกอยู่ <laughs> บ่เดี๋ยวจะจักสอบนี่ <laughs> เครื่องนี่พ่อบ่ อีกเครื่องสอบ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเห็ดเฮือนเจ้าของ <laughs>
หอนไป เลขหนึ่ง
ผู้ผู้สั่งบอกให้ไว้แต่ผู้ฮ้อนได้ละวะลอยลงลอยลงเลยล่ะ
บอกเขาหอนไว้มาจากอันนั้นมาจากเมือด แม่ได้พาหมูหัวอยู่
อ่ะซิดซิดซิด
สิบห้า เอ้ยเอ้ย
ได้บ่ได้บัดนี้เนาะ
เห็นแห้ง
<laughs> ประมาณจักคุนี่ ลองจับเดียมเสาทางพี่ อืม เข้าเบิ่งในบ้านก่อนบัดนี้โอ้ย อ้าว เมื่อวานนี้สับทางนี้เมื่อวานนี่เรียบร้อย ห้องสองห้องนี่ก็ เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะสองห้องนี่ก็ เออ อืม แล้วเบิดแล้วเนาะแถวนี้ เดี๋ยวแต่ ห้องน้ำ ห้องน้ำอีกสามผาพี่น้องเนาะ ผาตัวนี้ แล้วก็กับฝานี้ แล้วก็ฝานี้อีก มื้ออื่นพี่น้องเนาะมื้ออื่นก็น่าสิแล้ว สะฝานี่มื้ออื่นคันว่าทรายมาอิหยังมาก็ ปิดจ็อบมื้ออื่นเนาะเบิ่งทรงนี่ แล้วก็ ฝานี้ ฝานี่น่าสิสาบง่ายอยู่ฝานี่เพราะว่ามันเป็นฝาใหญ่ จวดจวดจวดไป ห้องน้ำนี่น่าสิ สิยากก็อยู่เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมน้อยๆ ฝาใหญ่แบบนี้เราสาบเสมอกันได้โป๊ะโป๊ะขึ้น ได้ไว เอ้าใช้บานเครื่องสอบกี่นี่ <laughs>
เออแล้วเครื่องสอบ ตัวนั้นไปพูดว่าใช่
หาสิต้องมีต่อทำไม <laughs> เอาทอนไว้ไผเฮ็ดทานบัดนี้ <laughs> มีอยู่ผู้เฮ็ดทานสร้างนี่
มันก็บ่มีเวลาคือกันแหละมันคนผู้เดียว
<laughs>
มันบ่มีคนใหม่ก็เจ็ดละ
อยากเบิดได้หาไม้ซุมื้อนี้เนาะ
แล้ว
เขาเจ้ารุดป้ายเฮ็ดเฮ็ดมันหมดเลยได้ ทรงนี่
เราของหมู่หมู่ก็ให้หัวแหละ
โอ้เนาะ
ผู้มือนี่นี่แก
ไม้ไม้เป็นราคาซุมื้อนี้
มันจะดินในเมืองเบิด
แต่บ้านนอกเขาเจ้าก็บ่ให้ได้
เขาก็บ่ให้ มันเปลี่ยนระบบใหม่นะ
บางหน้าผู้เจ้ารับน้อยๆยังให้วะ
โอ้คนไม้หัวกันหู
แม่นแหละ
การว่า บักกันสมบัติพี่บ้านะไปมารถ เขาเขาก็ยังไม่หัวมัน
<laughs> อ่ะพี่น้องเนาะ ก็ ถือว่ามื้อนี้สาบออก ผาทางนั้นได้ก็กลับ หลังบ้านพี่น้องเนาะ มื้อนี้อีกผานี่กับอ่าทางในสามด้านพี่น้องเอ้ย ก็น่าสิแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็กำลังปาด น่าสิแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผาหลังบ้านนี่ ยังแต่ผานี้ผาเดียว อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้บ่สีก็ สีขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ บ่าวสีแน่พี่น้องเอ้ยเนาะพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป เบิ่งค่ะเบิ่งคลิปกับบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อสิมีรายได้เข้า เสริมพอมี ทุนซื้อน้ำหมกน้ำมันมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ด้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้แฮงยอดยอดวิวตกรายได้ก็ บ่บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ มีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยรายได้ก็ มีบ่ได้ แต่ละเดือนก็บ่ฮอดร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเว้ามาแล้ว เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่อยากเว้า <laughs> เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปเด้อบ่เว้าหลายอย่ากันห่างพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อสบายดีพี่น้อง